สวัสดี ทุกทุกท่านครับผม เดี๋ยวคลิปนี้มาดูความคืบหน้าครับ กับชั้นที่สาม ใกล้จะเต็มแล้วครับ เหลืออีกสักประมาณห้าสิบเที่ยว มาแล้ว ป๋าแดง ดั้มซิ่ง วันแรกครับของป๋าแดงครับ เพิ่งมา <coughs> เข้าทีมงานวันแรก คันที่ห้าครับนี่ของทีมงาน ก็ทั้งหมดมีหกคันครับในทีมงานเรามีหกคัน ตอนนี้เข้าสังกัดแล้วห้าคัน ยาวเลยป๋ายาวเลย ชนเลย ว้า เออ ฝุ่นคักฝุ่นแน่ ออกกล้องแน่ นี่ ป๋าแดงสั่งลุย โอ้ เอ้ยตบท้ายด้วย เอาเปลี่ยนโชเฟอร์แล้วครับ ป๋าแดงเปลี่ยนโชเฟอร์แล้ว ไอ้ม้าขาวมันมาแล้ว ไม่ใช่มันลุกวิ่งตั้งแต่เที่ยงคืนวะนี่ ตัวเต็มกระป๋องแล้วนี่
ไล่กระบอกน้ำแน่ที่หรอ
ฮะก็ว่าอยู่กับเดี๋ยวเดี๋ยวถามไปดูใน YouTube เลย เดี๋ยวอัพลง YouTube มาไอ้ม้าขาวมันมาแล้ว ขอเสียงหน่อยดิ โอ้กาจะขึ้นกองเทเลยบอกลูกพี่
ตามตลอดเลยครับ
ฮะ
ตามติดตามตลอด
ได้อาบน้ำป่ะนี่
อ่า
อาบบ่ อ๋อ
ตามตลอด
ลุกลุกวิ่งตั้งแต่กี่โมงนี่ตัวเต็มกระป๋องแล้วนี่
แลนเจ็ดโมงครึ่งครับ
เจ็ดโมงครึ่ง
เจ็ดโมงกว่า
โอ้ แล่นก่อนหมู่ก่อนพวกเขานี่ตัวเต็มกระป๋องแล้วนี่ ฮะ โอ้ฟาวง่าย
ตามมือขวา
โอ้งานเยอะจัด เอา เจ้าม้าขาว ปะเดี๋ยวคลิปนี้เราขึ้นไปกับเจ้าม้าขาวดีกว่าปะ ปะเดี๋ยวคลิปนี้ เรามาขึ้นกับเจ้าม้าขาวครับว่ามันจะแรงสมชื่อไหมนี่ยังไม่เคยขึ้นกับเขานี่
นั่นดี
ฮะ <laughs> โอ้ โอ้สมชื่อม้าขาวครับ กระโดดไปเลย
สูตรแปดอีเขาไปแล้วครับ
โอ้โอ้โอ้ ฮะ
แปดอีแรกกว่า
โอ้สู่แปดอี้บ่ได้บ่ เอออึบอึบ ตึบโอ้ มันเป็นมันเป็นคลื่นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปรถเกียร์มารูปให้ อันนี้หมวกอะไรนี่
วันนี้ หมวกใบใส่ย่ำ
โอ้นอนไหนเมื่อคืนนอนไหน ไม่ไม่นอนนอนตรงไหนนอนในรถคันนี้บ่
นอนเอารถ นอนนี่นะครับ
นอนตรงนี้เลยบ่โอ้คือนอนได้วะ
แม่น นี่สัมภาระ
สัมภาระโอ้ โอ้ โอ้สมชื่อม้าขาวครับผม หนาววะหนาวไหม
หนาวหนาว
หนาว
เอาห่มสามพื้นน่ะ
กี่เที่ยวแล้ว เป่าผมสามผืน
อืม
เออหนาวขนาดนั้นเลยบ่
จากหนาวบ่หนาวอ่ะ
จากหนาวบ่หนาวเป่าผมสามผืน
อาทิตย์หนึ่งแล้ว
อาทิตย์หนึ่งแล้วบ่ได้อาบน้ำ
บ่บ่ได้นอนน้ำเมีย
โอ้บ่ได้นอนน้ำเมียเอามีเมียแล้วบ่
บอกไปก็จะซื้อให้
บอกไปอยากสิให้เอ้ย บ่ยอมส่งการบ้านก็อย่างนี้แหละ
เรียนกศนครับปีหนึ่งส่งเทื่อหนึ่ง
เรียนกศน
แมน
ปีปีหนึ่งส่งครั้งหนึ่ง
แมน
อืม
ส่งสี่เทื่อจบหลักสูตร
ส่งสี่เทื่อจบหลักสูตรเลย
แมน
บ้า นี่ครับโชเฟอร์ม้าขาวตัวแรง นึกว่าแต่ยังไม่มีเมียนะจะมาโปรโมทนี่โอ้มีเมียแล้ว โอ้ตาย
บ่ได้ครับนี่นอนนอนนอกบ้านยาวเลยแต่ผมหมดเลยสินอนนอกบ้านยาวเลย
นอนนอกบ้านยาวเลย
ยาวยาว
โอ้ตายเลย
ยาวเลย
แย่เลยจังสี่แย่เลย
อ๋อเมียเขาติดตามอยู่บ่ไหวดอก
อ๋อเมียติดตามอยู่ ตั้งแต่มาขับรถดำนี่เมียบ่อยใจเลย
บ่ไว้ใจบ่ไว้ใจ
โอ้ตายแล้ว
แต่ว่าทีมงานรถดำนี่มีแต่เมียมานำตลอดทุกคนเลยว่ะ
โอ้ โอ้เนาะ วงการนี่นี่มันอันตรายเนาะ
อันตรายเลย
อืม โดยเฉพาะขับรถดำนี่มันหอมเด้ นะเออ
โชว์วันนี้แม่ง
เออ
บอสปริงเนี่ยธรรมดานะ
อืมอืม โอ้ยหมดดินเขาไหมนี่
หมดหมดเหมือนจะเพราะว่าทั้งบีทั้งบีมันไอ้มันไอ้นี่เด้มันหลอกบางมันหลอกบาง
หมดบ่ มันบางบ่ เออมันจะเต็มแล้วอ่ะ
เพราะว่า ทางผลมันหลอกมาเลยเพราะว่ามันสูง
บ่
นี่เลยมาบางบาง
อ่า โอ้ถึงบ่อแล้วครับ โอ้ยทาง แบบโหดครับผมท่านผู้ชม เจ้าม้าขาว อู้ สมชื่อม้าขาวว่ะ เอาเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ